Add-on ขุดดินได้ของ OP Add-on นี้จะทำให้เราเวลาขุดดินนะครับ จะทำให้เราได้ของดีมาเลยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่จะโกงก็ว่าได้นะครับ ระดับแรกนะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมต้องหาดินก่อนนะครับ โอ้โห seed นี้ค่อนข้างน่าเล่นนะเนี่ย เกิดมาก็เจอทองเลย โอเคครับดินอยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวผมขอวิ่งไปขุดแป๊บหนึ่งนะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะโกงแค่ไหน โอเค จังหวะนี้ ขอสักบล็อกหนึ่ง เนี่ย อันนี้บล็อกนี้เลย ใกล้ๆ ฟึบมา โอ้ยแหลก ได้อะไรอะ ได้เป็นที่ขุดเพชรนะครับ ก็ค่อนข้างดีนะครับ เรามาดู enchant กันนะ อือหือ ผมนี่อือหือเลย Fortune โอ้โห ขุดเร็วห้า โอ้ my god จังหวะนี้ จังหวะนี้ ขอเพิ่มหน่อยแล้วกัน จังหวะนี้ขอเพิ่มหน่อยแล้วกัน อือหือ อือหือ jump boost สอง โอ้โห อันนี้คือ อย่างแจ่มมาบอกเลย ใส่ไปเลย ไม่ต้องรีรอ โอ้โห แครอท แครอทไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะให้มันทำไมนะแครอทนะ Fortune โอ้โห Fortune สามเลย คือแบบถ้าไปเนี่ยเอาชีวิตรอดนี่คือแบบ อื้อหือ สุดอะ บอกเลยสุดอะ คือสุดจัดจัด โอ้โห ขุดเร็วห้า อันนี้ก็แจ่มเหมือนกันนะเนี่ย อยากได้แบบ อยาก โอ้โห บ่นเมื่อกี้ เมื่อกี้กะว่าจะอยากได้พวกขุดดิน โอ้โห โอ้โห เอามันมือแหละคราวนี้ อื้อหือ ยาวๆเขาบอกเลยยาวๆ จังหวะนี้ยาวๆ อือหือ อื้อหือ รวยครับพี่น้องครับ อือหือ รวยครับ อือหือ สะใจโกเลยทีนี้ โอ้โห คือแบบ โอ้โห แอปเปิลทอง โอ้โห คือรู้ๆอ่ะ คือจังหวะนี้ อือหือ บล็อกเพชรคือสามสิบหกอ่ะ คือแบบยังแจมอ่ะ อือหือ ตอนนี้คือผมต้องการเอ่อ กล่องนะ มาเก็บของนะ โอเค เดี๋ยวขอโยน ขอโยนของทิ้งก่อนแป๊บนึง ครับโต๊ะคราฟมานะครับ ถ้ามีโอกาสนะ ผมจะได้เอา เอา add-on นี้ไปเล่นแบบ challenge นะ แบบ challenge แบบตีมังกรอย่างเงี้ย อะไรแบบเนี้ย เหมือนแบบช่อง YouTube หนึ่งนะครับ แต่ผมไม่ขอพูดชื่อช่องเขาแล้วกันนะ เพราะเดี๋ยวแบบ เดี๋ยวมันมีดามงดราม่าอะไรแบบนี้ เดี๋ยวผมก็ ผมก็กลัวนะครับ โอเคนะ ไหนสร้าง สร้างกล่อง สร้างกล่อง เดี๋ยวเก็บของก่อน อยาก ผมอยากรู้ว่ามันของเนี่ย ไอเนี่ย add-on เนี่ย มันจะได้เยอะแค่ไหน อยากรู้ตรงเนี้ยแหละ โอเค เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะครับ โอ้โห ดาบ อื้อหือ เอามาใช้เลย ไม่ต้องเก็บแล้ว ดาบเอามาใช้เลย อือหือ คือแบบดาบเถื่อนจัด คือตีแรงห้า เถื่อนแค่ไหนคิดเอา จังหวะนี้ คือตอนนี้คือถ้าผมอ่า ถ้าสมมุติผมขุดดินนะครับ แล้วผมได้แบบ Ender Pearl ได้แบบ Eye of Ender อะไรเงี้ย ผมไปมังกรเลยนะครับ ไม่ ไม่ต้องรอคลิปหน้าละ ผมทำ challenge คลิปนี้ไปเลยก็ได้นะ เอาจริงเนี่ย คือแบบ enchant แต่ละอันนี่คือเถื่อนๆทั้งนั้นอ่ะ อือหือ เดี๋ยวขอเก็บของก่อนนะครับ ลุงนี้เอา add-on ในนั้นมาเล่นยังจะดีสักกว่า add-on อะไรนะ add-on ที่มันเก็บของเร็วๆอ่ะ เออ ถ้ามาใช้คลิปนี้นี่คือจะดีมากเลย ขอกินสักขวดแล้วกันไอ้ jump boost เนี่ย อือหือ คือเถื่อนอะ ไอ้ jump boost นี่ อ๋อ มันมียาพิษด้วยนี่หว่า เห็น drop ตามพื้น อยากได้กางเกงอะ ของกางเกงได้ไหม หมวก หมวก ขอหมวกก่อนแล้วกัน enchant แต่ละอันนี่คือดีๆ ดิบๆ ดีๆ ทั้งนั้น นะครับ ตอนจังหวะนี้เราได้หมวกนะครับ เราใส่เลยแล้วกันนะ อือหือ ขวดยา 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 ขอขวด ขอเลเวลหน่อย ก็ถ้าเอา add-on นี้ไปเล่นเอาชีวิตรอดจริงๆ นี่คือบอกเลยว่า Minecraft จะเป็นอะไรที่เล่นง่ายมากๆนะ เพราะว่าดูของดิ โคตร โอ พี อ่ะ คือโคตรโกงอ่ะ โกงอ่ะ โกงเกิน จะโกงไปไหนเนี่ย โอ้โห คือแบบบล็อกเพชรนี่คือ drop มาเป็นบล็อกเลยนะครับ จังหวะนี้ อือหือ ผมนี่ก็หือเลย เฮ้ย obsidian obsidian จังหวะนี้เก็บมาก่อน ถ้า ถ้าแบบผมเอา obsidian สร้างเป็นประตูใช่ป่ะ แบบประตู Nether แล้วผมก็ไปอ่ะ แล้วถ้าเจอปราสาทอ่ะ ผมเอาเลยนะ ผมแบบ ผมจะจบมังกรเลยอ่ะ ผมจะแบบไปตีมังกรให้ท่านผู้ชมดูเลย เดี๋ยวสร้างก่อน เออ ไอ ไอ ไอยา ไอยากระโดดสูงนี่ ไอหมดหมดไปเถอะ คือรำคาญมากเลยตอนเนี้ย จังหวะเนี้ย ขอสร้างประตูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอขุดแบบ ขอขุดไอ ไอบล็อกดินเพิ่ม ขอฟาร์มเพิ่มนะ ผมอยากรู้มันมีอะไรบ้างนะ แบบเผื่อ เผื่อผมเจอแบบ Eye of Ender หรือเจอ Ender Pearl อะไรอย่างงี้ก็จะได้นี่เลย จะได้ไปสู้กับมังกรเลยนะครับ ยา เอ้ย ลูกธนู แต่ลูกธนูเราก็ไม่ ไม่ ไม่ค่อยได้ใช้อะไรแล้วแหละ เพราะว่าเกาะ เอาเกาะมาใส่ก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าแบบเรามี เอ่อ ไอเขาเรียกว่าอะไรนะ มีสามง่ามอยู่แล้วนะครับ ก็ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ผม ผมขอเรียกมันว่าสามง่ามแล้วกันนะ กางเกง เคได้กางเกงแล้วจังหวะนี้ อือหือ คือแบบของแบบ Add-on นี้คือสุดจริงๆอะ จะว่าไปเล่นไปมันก็เพลินดีเหมือนกันนะครับเนี่ย ก็ตอนนี้คือที่ต้องการก็คือขอแค่ไฟแช็กแค่นั้นแหละ อุ๊ย ของดีเกิน อือหือ คือตอนนี้คือเริ่มดักแล้วเนี่ย เริ่มดักแล้ว ของมันก็คงมีประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรละ ก็ถ้าใครที่จะเอา Add-on นี้ไปเล่นนี่เตรียม เตรียมแหลกได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณขุดเยอะเนี่ยแหลกแน่ๆบอกเลย เดี๋ยวผมจำได้ว่าผมมีเห็นถ้ำอยู่แถวนั้น เดี๋ยวผมไปหาเอิมไปหา flint and steel มาทำเป็นไฟแช็กขุด เอ้ย ไฟแช็กไปประตู Nether ก่อนนะครับ เห็นอยู่แถวนี้อยู่ไหนว่าถ้ำ น่ารู้สึกว่าน่าจะแถวๆนี้แหละมั้ง เฮ้ย ใช่ปะ ใช่ปะ ใช่ตรงนี้ปะ ใช่แล้วฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปหา flint and steel มาทำไฟแช็กก่อนนะครับ จะได้ไปประตู Nether มันไม่มีว่ะ โอ้ สงสัยคลิปนี้คงไม่ได้ไปแล้วแหละ ดูทรง เชียร์ เดี๋ยวขอหาทางขึ้นก่อนนะแป๊บนึง เชียร์มา ขึ้นมาได้ละ Add-on นี้ก็คงมีประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็เท่าที่ผมขุดมา Add-on ก็ของก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราไปดูวิธีการโหลดแล้วก็วิธีการลงกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก่อนใดนะครับ เราต้องมาเตรียมเกม Minecraft ให้สามารถลง Add-on ได้ก่อนนะครับ Minecraft ตัวนี้เป็น Minecraft ของแท้จาก Play Store นะครับ ส่วน Minecraft ของเถื่อนเนี่ย ผมไม่รู้นะครับว่ามันทำได้หรือเปล่านะ ผมก็เลยขอสอนแต่ Minecraft ของแท้ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่า Minecraft ของเถื่อนเนี่ย ยังไงมันก็สู้ของแท้ไม่ได้อยู่แล้วเนาะ เมื่อคุณซื้อแล้วโหลดเกม Minecraft มาเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณอย่าเพิ่ง เอ่อ ไปโหลด Add-on ลง mod อะไรแบบนี้นะครับ คือมันลงไม่ได้อยู่แล้วนะครับ คุณต้องเข้าเกม Minecraft ก่อนนะครับ ก็ตอนนี้เราก็กดเข้าเกมมาเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็รอมาโหลดไปก่อนเนาะ ก็อันนี้ก็คือเครื่องผมมันค่อนข้างช้านะครับ มันก็เลยรันเกมให้ค่อนข้างช้าเนาะ เมื่อคุณได้หน้าตาประมาณนี้มานะครับ ก็ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับ เพราะว่ามันกระตุกกระตุกนิดนึงเนาะ ก็รอให้มันหายกระตุกก่อนนะครับ แล้วค่อยกดกากบาทเนาะ ครับ เมื่อท่านผู้ชมกดกากบาทเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันจะได้หน้าตาประมาณนี้มานะครับ ก็ท่านผู้ชมยังไม่ต้องเปลี่ยน skin ยังไม่ต้องลง mod ลง add-on อะไรนะครับ เพราะว่ามันยังลงไม่ได้นะครับ ให้ให้ท่านผู้ชมมาที่ตั้งค่าหรือ setting ก่อนนะครับ ตรงกลางนะครับ ก็รอไปก่อนนิดนึงนะครับ โอเคครับ เมื่อได้หน้าตาประมาณนี้มานะครับให้ท่านผู้ชมหาคำว่าโปรไฟล์นะครับ ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วให้ท่านผู้ชมเลื่อนเลื่อนลงด้านล่างนะครับ แบบนี้นะครับ เลื่อนลงนะครับ เสร็จแล้วท่านผู้ชมก็จะเจอแบบนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมกดเปลี่ยนเป็นอ่าข้อมูลภายนอกนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะกดมันจะขึ้นแบบนี้มานะครับ ให้ท่านผู้ชมกดอนุมัตินะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วให้ท่านผู้ชมกดกดกลับนะครับ กดออกนะครับ ออกเกมนะครับ กดปุ่มโฮมนะครับ กดออกนะครับ พอกดออกมาหน้า wallpaper แบบนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมเอ่อกดปัดทิ้งครับ กดไอ้นี่ กดปุ่ม Home อีกทีครับ เสร็จแล้วให้ท่านผู้ชมกดปัดทิ้งครับ ปัดออก เพียงแค่นี้คุณก็จะสามารถเอ่อเล่น Add-on เล่น Minecraft ได้อย่างแบบเต็มที่เลยนะครับ เพราะถ้าเกิดถ้าคุณไม่ทำแบบนี้เนี่ย Minecraft มันจะจัดเก็บข้อมูลอยู่ในตัวเกมนะครับ ทำให้เราไม่สามารถสำรองโลกได้ ไม่สามารถเปลี่ยน skin ได้ แล้วก็ไม่สามารถเล่น Add-on ได้นะครับ คุณต้องทำแบบนี้ก่อนเท่านั้นนะครับ คุณถึงจะแบบเล่น Minecraft ได้อย่างอิสระนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนการโหลด Add-on นะครับ ให้ท่านผู้ชมกดไปที่ตัวอักษรวงกลมสีแดงนะครับ ที่ผมวงไว้ให้นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมเข้ามาที่คำอธิบายนะครับ เสร็จแล้วก็ให้ท่านผู้ชมหาลิงก์โหลด Add-on นะครับ ผมจะเขียนเอาไว้นะ เสร็จแล้วเมื่อท่านผู้ชมเข้ามาในลิงก์ที่ผมให้เอาไว้นะครับ จะเจอหน้าตาประมาณนี้มานะ เสร็จแล้วท่านผู้ชมกดไปที่ตัวสีฟ้าๆนะครับ ตัวดาวน์โหลดนะครับ แตะเข้าไปครั้งหนึ่งนะครับ ก็รอมาโหลดไปนิดนึงนะครับ พอดีเน็ตผมมันค่อนข้างช้านะ ก็ตอนนี้ก็โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เรากดออกมาได้เลยครับ แล้วก็ไปเข้าแอป เอ ไฟ Explorer นะครับ แอปตัวนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับ หรือว่าจะไปโหลดใน Play Store ก็ได้เช่นกันครับ ก็เมื่อเข้ามานะครับ มันจะขึ้นให้แบบอนุมัติอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็กดอนุมัติไปนะครับ ให้ท่านผู้ชมเข้ามาให้มันเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วท่านผู้ชมเข้าไปที่จัดเก็บข้อมูลนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ตัวดาวน์โหลดนะ พอเข้ามาที่ตัวดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านผู้ชมเอ่อเปลี่ยนชื่อไฟล์ที่ท่านผู้ชมดาวน์โหลดมานะครับ เนี่ยกดจิ้มไปครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ลบตัว P ตัว I แล้วก็ตัว Z แล้วก็จุดออกนะครับ ให้มันเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ เสร็จแล้วก็ให้ท่านผู้ชมกดตกลงได้เลยครับ พอท่านผู้ชมกดตกลงเสร็จมันจะมีโฆษณานิดหน่อยนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมกดกากบาทออกนะ พอได้หน้าตาแบบนี้มาให้ท่านผู้ชมกดแตะจิ้มเข้าไปครั้งหนึ่งในไฟล์ที่ท่านผู้ชมเปลี่ยนชื่อนะ เสร็จแล้วก็เลื่อนหารูปตัวเกม Minecraft นะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็กดติ๊กถูกครับ แล้วก็กดเฉพาะครั้งนี้ครับ แล้วมันจะเด้งเข้าเกม Minecraft ให้เราเลยเนาะ นี่ครับ ก็อันนี้คือต้องรอมาโหลดเข้าเกมก่อนเนาะ ก็รอไปนะแป๊บเดียวครับ ก็แป๊บเดียวจริงๆครับ มันไม่ได้นานนะ เสร็จแล้วมันขึ้นหน้าตาแบบนี้มาก็อย่าเพิ่งทำอะไรนะครับ ก็รอให้มันโหลด เอ่อ โหลด add-on เราก่อนนะครับ รอให้มันแบบใส่ add-on ให้เราก่อนนะครับ นี่ครับ ก็ตอนนี้เราก็เอ่อได้ add-on แล้วนะครับ ก็ไอ้ป้ายนี่ก็กดกากบาทออกได้เลยนะครับ เนี่ยพอได้พอได้หน้าตาแบบนี้นะครับไออันนี้กดผิดนะครับ เผลอไปกดเข้าตั้งค่าเฉยเลย ก็ให้เรากด play นะครับ อันนี้คือเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเอ่อเอาไปเล่นในโลกนะ ก็เราก็กดสร้างโลกปกติเลยครับ พอเราได้แบบนี้แล้วนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ก็เลื่อนลงมานะครับ เนี่ยหัวข้อตรงตรงนี้ครับด้านบนเนี้ยตัวนี้ครับเปิดไปครับเปิดไปเลยครับ เสร็จแล้วก็เนี่ยไอ้ตรงด้านล่างเนี้ยเปิดให้หมดเลยนะครับ เนี่ยเปิดหัวข้อพวกนี้นะครับ ต้องเปิดหัวข้อพวกนี้ให้หมดนะครับ เสร็จแล้วก็ให้ท่านผู้ชมเลื่อนลงมาตรงนี้นะเนี่ยตัวนี้เลื่อนลงมานะครับ เนี่ยมาหาเอ่อตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ให้ท่านผู้ชมกดเปิดอันที่สองนะครับ เสร็จแล้วก็กดแตะเข้าไปครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดใส่ครับ กดใส่เข้าไปครับ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้มานะครับ แค่นี้ Add-on เราก็พร้อมต่อการเล่นแล้วนะครับ ก็แค่นี้เราก็สามารถกดเอ่อ play สร้างโลกแล้วก็กดเข้าไปเล่นได้ตามปกติเลยนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ